โดยมูลนิธิโครงการหลวง จัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่บริเวณสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลนายอำเภอฝาง เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยสถานีเกษตรหลวงอ่างขางได้ร่วมกับหน่วยงานป้องกันและพัฒนาป่าไม้ฝาง หน่วยงานราชการ สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จิตอาสา และประชาชนที่อาศัยอยู่บนดอยอ่างขางร่วมกันปลูกป่าในครั้งนี้ค่ะ
ทุกๆ ปีมูลนิธิโครงการหลวงทั้ง 39 แห่งจะมีกิจกรรมการปลูกป่าอย่างต่อเนื่อง เพื่อฟื้นฟูป่าไม้ให้อุดมสมบูรณ์ เพิ่มพื้นที่สีเขียว เน้นการปลูกป่าในระบบวนเกษตร ภายใต้ระบบการอนุรักษ์ดินและน้ำ ด้วยการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการปลูกป่าอย่างยั่งยืน ยกระดับคุณภาพชีวิตด้านเศรษฐกิจและสังคม สร้างความตระหนักให้ประชาชนในการรักษาสิ่งแวดล้อมตลอดไปค่ะ